สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มีโชคลาภนิดหน่อยครับทุกคนนะได้โชคลาภนะรัฐบาลไทยไปนะก็มา2ครั้งแล้วครั้งก่อนก็ได้โชควันนี้มีโชคมีลาภได้นำผลไม้มา บูชาเจ้าปู่นะบูชาเจ้าปู่นะลูกเจ้าปู่ก็มารับโชครับลาภให้โชคลาภลูกหลานญาติพี่น้องได้โชคได้ลาภกันวันนี้ลูกหลานจึงมาขออนุญาตอัดวิดีโอแบ่งปันโชคลาภให้กับพี่น้องที่ได้เข้ามาเห็นวิดีโอนี้นะให้มีโชคมีลาภร่วมกันทุกคนนะอาจารย์ก็ขอโชคลาภทุกคนขอโชคลาภนี่มีคนมาขอโชคลาภเนี่ยเห็นไหม งวดแรก นะงวดแรกเลยครั้งแรกเลยก็ได้ไปนี่3ตัวตรงๆเลยเขามาขอโชคนะได้ไป3ตัวพอมางวดที่2ก็คือเมื่อกี้นี่เองนะ1สิงหานะ1สิงหาก็เข้าไปเต็มๆเลย1สิงหาเข้าไปแล้ว1สิงหานะ แล้วก็มาครั้งนี้ก็ขออีกแล้วทุกคนนะขออีกแล้วเพิ่งจุดไปเลยนะเพิ่งจุดไปเลยนะนี่ได้ตัวนี้นะทุกคนดูนะขอไปแล้วจุดมาแล้วนี่ งวดนะครั้งที่3จะใช่หรือเปล่าทุกคนก็เอาไปเป็นแนวทางดูนะทุกคนนะลอง ต้องตัดให้หมดนะต้องตัดให้หมดนะใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์กันด้วยนะ ครั้งแรกออกไปแล้วนู่นมาครั้งที่2ก็มาเลข64นี่ครั้งที่3ตรงกับวันที่16นี่16สิงหานี้จะเป็นเลขนี้หรือเปล่าทุกคนก็เอาไปเป็นแนวทางดูนะทุกคนนะขอให้องค์เจ้าปู่นะมหาฤาษีเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเรียกโชคเรียกลาภมาให้ลูกหลานด้วยเถินนะทุกคนดูดีๆดูดีๆนี่มาเต็มๆเลยนะงวด1งวด2แล้วก็งวด3 16สิงหานี้จะเป็นยังไงทุกคนเอาไปเป็นแนวทางดูนะตัดดูนะเลขมันมีเห็นตัวข้างบนนี่ ดูเอานะถ้ากลับหัวเป็นเลข7ก็ได้นะเนี่ยนะ เป็น7 8ก็ได้นะแต่ถ้าดูอย่างนี้เราก็ตามเนื้อผ้าก็จะเป็นเลข2เนาะ2 8 3เราก็ตัดเอานะทุกคนนะตัดเอาเป็นเลขนำโชคเอานะทุกคน มีโชคดวงดีรับทรัพย์16สิงหารวย